สวัสดียามเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะมื้อนี้อีแหล่น้อยก็มาสวัสดีตอนเช้าสวัสดียามเช้าอืมเบิ่งจ้ะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งจ้ะ ทุ่งนาเขียวขจีเห็นมาจากท้องฟ้าที่สดใส นี่จ้ะเบิ่งจ้ะเบิ่งทุ่งนี้เพิ่นเกี่ยวล่ะพี่น้องจ้า มาอาทิตย์ที่แล้วยังเหลืองเออเฮออยู่นะจ๊ะเนาะแต่ว่าเพิ่นเกี่ยวแล้วจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ลงใหม่ น้ำเพิ่นหลายเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ นี่ละจ้ะ แต่สะออนสะออนจ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้ ปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดได้สามสี่ห้าเทื่อเนาะจ้ะเนาะ สิละจ้ะคนมีไร่มีนาเบิ่งได้จ้ะเบิ่งโรงสีเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นบ่ต้องไปขายไกลเลย แกแทกแลกแทกแลกแทกแลกไปก็ฮอดโรงสีแล้วพี่น้องขึ้นจาก ขึ้นจากไร่จากสวนจ้ะแปลว่าเพิ่นขึ้นจากการเก็บเกี่ยว บางที่เพิ่นอาจจะเอาไปตากให้มันแห้งในจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์จ้าพ่อแม่พี่น้องอากาศหนาวก็เริ่มมาแล้วรักษาสุขภาพได้ด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะมื้อนี้อีหลาน่าจะคือเก่า ไปตลาด หากับข้าวจ้า นี่แหละจ้ะชีวิตแรงงานเนาะ หยุดอาทิตย์ละมื้อก็ต้องไปหากับข้าวตุนไว้จ้ะพี่น้องจ้าให้หาของกินไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอีหลาน้อยพักอยู่กลางทุ่งนาจ้ะ มันอาจจะหากับข้าวยากแน่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจากบรรยากาศยามเช้าสดชื่นสดชื่นท้องฟ้าจ้ะมื้อนี้ก็มีเมฆเป็นบางส่วนเนาะจ้ะเนาะอาจจะตกหรือบ่ตก ก็บ่รู้จะอ่านใจเพิ่นบ่ออก เพิ่นอยากตกมาเพิ่นก็พืดมาโลดฝนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าหวัดดียามเช้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ ตื่นกันยังเนาะตื่นแล้วมั้งพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะจ๊ะเนาะบางคนก็ไปกรีดยางบางคนก็ตื่น ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ดึกก็ได้เวียกหลายอย่างเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันอากาศสดชื่นจ้ะตื่นขึ้นมาก็ สูดอากาศที่สดชื่นนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะบ้านเรือนเพิ่น เพิ่นปลูกค่ะ เพิ่นมีบ้านติดถนนแต่ก่อนมันก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะจ้ะแต่ว่าทาง เพิ่น ตัดถนนมา ให้ความสะดวกสบายนะจ๊ะเนาะ นี่จ้าบรรยากาศยามเช้าอีแหล่น้อยมาสวัสดีมาเว้าแวะแวะคือเก่าจ้าอย่ารำคาญกันนะจ้ะพี่น้องจ้า อีแหล่น้อยมักเว้า ไปโรงงานคือกัน ไผมักบ่มักก็อย่าอีแหล่น้อยเว้าหมดไผยิ้มบ่ยิ้มบ่จักอีแหล่น้อยยิ้มหมด อีแหล่น้อยมักเว้า นี่จ้ะ อย่างน้อย มันก็ยังมีป่าให้อีแหล่น้อยเบิ่งอยู่เด้อ เพิ่นก็เพิ่นปลูกไร่ปลูกบ้านปลูกรั้วปลูกสวน รั้วกินได้นะคะเพิ่นว่า ปลูกต้นไม้ที่มันกินได้นะจ๊ะเนาะ ลางคนก็มักไม้ประดับนะจ๊ะ บู๊ย บักพร้าวเต็มต้น ตะสะอ่อน นี่จ้ะบรรยากาศยามเช้าบรรยากาศที่สดชื่น นี่จ้ะ ตาตายายยายเพิ่นก็มาขายตลาด เช้านะจ๊ะเนาะ น้ำเต้าหู้โอ้ยอยากเด้